เอาอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าเราสามารถสอนสัตว์เลี้ยงได้เหมือนลิงตัวนี้
ครับ
อาจจะถูกสอนมาว่าเอ๊ะให้ขับขี่มอเตอร์ไซค์และถ้าเกิดเราสอนสัตว์เลี้ยงของเราให้รู้จักข้าวของเครื่องใช้ในบ้านได้
เออ
มันก็คงจะดีนะคะ
ครับ
มันจะได้ไม่ทำแบบนี้ค่ะ โธ่ น้องกำลังสงสัย
อา
ว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันคืออะไรทำไมมันระเบิดได้
อุ๊ย
อยู่ยืนอยู่ดีๆแล้วมันก็ปุ้งปุ้งใส่หน้า
อยู่นานนะ ค่ะ
ตกใจค่ะตอนนี้หางจุกไปแล้วค่ะ
ครับ
โอ้
เอ็นดูนะคะเจ้าเหมียวกระโดดหนีตัวโยนกันเลยทีเดียวบอกแล้วว่าถ้าเราสามารถ <laughs> อันนี้ภาพสโลว์
เออ
ถ้าเราสามารถสอนสัตว์เลี้ยงของเราให้รู้จักข้าวของเครื่องใช้ในบ้านได้
ครับ
ก็คงจะดีไม่น้อย
อืม
มันจะได้ไม่ต้องตกอกตกใจกับเสียงอะไรบางทีเสียงอะไรอ่ะ ไมโครเวฟปิ้งบ้างเสียงอะไรต่างๆเครื่องปิ้งขนมปังบ้างอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ปิ้ง นี่ โอ้โฮเสียทรงแมว
ใช่แล้วมันจะได้รู้ว่าเอ้ยไอโซฟาน่ะ
เออ
ไม่ต้องไปตะกุย
โอ้อัน
ไม่
เออ
นี้ห้ามยาก
ต้องไปกัด รองเท้าอ่ะอย่าคาบไปเข้าใจไหม
อันนี้คือกำลังบอกสัตว์เลี้ยง
ใช่ถ้าเกิดว่าเราสามารถสอนสัตว์เลี้ยงได้เราก็จะ
อืม
ค่ะ
บอกว่าเฮ้ยรองเท้าอ่ะ
เออ
อย่าเอาไปกัดเล่นรู้ไหม
เข้าใจไหม
คนเขาแบบเสียหายเดือดร้อน
เออบางทีฟันเพิ่งขึ้น
เอามันรู้สึกไงมันเขี้ยว
เพิ่งขึ้นหรือจะหักเอาทีนี้
หมั่นเขี้ยวไม่รู้จักเหรอ
อ๋อ
เอ่อ
สงสาร
น้องใบตองเขาก็บอกคุณในฐานะที่คุณก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไง
ใช่ เผื่อจะไปฝึกหมาแมวที่บ้าน
ก็เข้าใจ
ไอ้อาการหมั่นเขี้ยวผมเป็นบ่อยแต่เวลาผมอยู่กับเขาจะเกิดอาการหมั่นไส้มากกว่า
<laughs>
มันจะเป็นไงขึ้นเหียน
โอ้มันจะรู้สึกแบบ
เฮ้ย
<laughs>
ดีนะเนี่ยที่มีตัวนี้กั้นเอาไว้เนี่ย <chuckles>
ดิฉันมีความสุข ค่ะ
<laughs>